เจริญธรรมกราบนมัสการค่ะนมัสการพ่อครูค่ะอ๋อยค่ะ
อ๋อนี่อ๋อยมา
สาธุโอ
ค่ะ
ดีนะสมัยนี้
หายไปนานเลยไม่เจอกันนานเลย
อยู่ก็ตั้ง
นานค่ะ
ประเทศเดนมาร์กยัง
เดนมาร์กกี่องศา
มา say hello กันได้โอ้
ฮะ
เวลาต่างกันเยอะค่ะพ่อครูตอนนี้ที่นี่เที่ยงคืนกว่า
ว้า
โอ้เหรอ
ว
อ่า
เที่ยงคืนเหรอ
ค่ะ
ยังไง
โอ
เขาช้า
้
ค่ะ
กว่า
ตรงกันข้ามกัน
6 ชั่วโมงค่ะ
โอ
ฮะ
้
6 ชั่วโมงค่ะที่นี่ช้ากว่าที่เมืองไทย6 ชั่วโมง
โอ้ 6 ชั่วโมงเหรออ๋อ
นอนดึกเลยอะอ๋อย
อ๋อ
อ๋อนอนมายกหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อตื่นมา
อ๋อ อ๋ออย่างนึงละ
เออดีเหมือนกันเนาะ
ตื่นขึ้นมา ค่ะนอนเอาแรงก่อนค่ะ
อากาศ
โอ
อากาศเป็นไงอากาศหนาวแค่ไหนเนี่ย
้
อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะเริ่มหนาวค่ะตอนนี้ยังไม่ติดลบอยู่ตอนกลางคืนจะอยู่ประมาณ5 องศาถึง0 ถึง5องศา
โอ้โห
ยังไม่ติดลบ
ยังไม่ติดลบ ยังไม่หนาว
กราบนมัสการพ่อท่านค่ะกราบนมัสการท่านสมณะค่ะเจริญธรรมอาอ๋อยค่ะ
เจริญธรรมค่ะน้องโอเจริญธรรมค่ะนะ
อ่า
ที่เห็นน้องโอบ่อยๆก็เลยเรียนถามท่านแสนดินว่าเข้าได้ไหม <laughs> ค่ะ
<laughs>
นะ
ดีดีมาเป็นเพื่อนกันมาหาพ่อท่าน <laughs> ไม่ได้เดินทางไปหาพ่อท่านเลยก็
ค่ะ
อาศัยมาพบทางซูมเนี่ยค่ะ
ก็
ดีนะ
จะได้ไม่ห่าง
หัวอกเดียวกันหัวอกเดียวกันค่ะ
มันต่าง ไกลแสนไกลก็คุยกันได้โอ้ดีครับ
ก็รู้สึกไม่ห่างพ่อท่านเนี่ยค่ะก็ตอนแรกก็แบบที่ไม่ได้มาเข้าซูมก็คิดถึงว่าไม่ได้ไปเลยปกติจะไปทุกเดือน2 เดือน3 เดือนพยายามไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่แบบนี้ก็เหมือนได้อยู่กับพ่อท่านทุกวัน ค่ะ อาอ๋อยสบายดีนะคะ
สบายดีค่ะก็เรื่อยๆค่ะตามฟังธรรมอยู่ค่ะค่ะ
ค่ะ <laughs>
ค่ะ
เชิญอาอ๋อยต่อเลยค่ะอกปัง
อ๋อไม่มีอะไรค่ะไม่ได้มีประเด็นอะไรพิเศษก็เข้ามาเรียกว่าไงเข้ามาเสนอหน้ามาหาพ่อครูค่ะ
ดีค่ะดี
ค่ะ
<laughs>
เมื่อกี้พ่อครูกำลังคุยเปิดประเด็นเรื่องการเมือง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ไหม คะ
ไปเปิดไปปลายอ่านนี่อะไรแต่อะไรข่าวเขาไอ้เนี่ยข่าวเขามีอุ้งอิงจะเป็นนายกอะไรเงี้ย
อ๋อ
มา
เขา เห็นเขาทำการ์ตูนแซวค่ะพ่อท่านเรื่องอุ๋งอิงอ่ะเขาทำการ์ตูนบอกว่า เกิดมาเป็นลูกพ่อแล้วช่วยพ่อสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่ช่วยไปแล้วอ่ะตกอยู่ใต้ทะเลอ่ะสองสามคนละ
อ๋อ
แซว อุ๋งอิงก็กำลังเป็นภาพกำลังโดดลงทะเล
อ๋อกำลังโดดลงจาก
<laughs> ค่ะ ก็คือแซวว่าเดี๋ยวตกอยู่ใต้ทะเลเหมือนกันอะไรเงี้ย
แต่เขาทำสำเร็จมาได้หลายคนแล้วนะ ประมาทนะ
โอ้ทำเป็นเล่นไปเขา
ถือว่าสำเร็จเหรอคะท่าน
ไม่เขาเอาขึ้นมาตั้งแต่สมัครสมชายยิ่งลักษณ์
อ๋อ
ยิ่งลักษณ์
สำเร็จแต่ก็
ไม่ได้เลย
เขาจะส่งนะเขาจะส่งเสาไฟฟ้ามาเป็นนายกคนไทย
อืม
เขาจะส่งเสาไฟฟ้ามา
หมอมาแล้ว
กราบนมัสการพ่อครูและท่านปัจฉาด้วยความเคารพยิ่งเจริญธรรมทุกท่านนะคะ
เดินทำค่ะหมอค่ะค่ะ
หมอค่ะ
ยาสาธุค่ะ
ค่ะค่ะ
พูดต่อไปเลยค่ะอยากฟัง
อ๋อ
วันนี้อบอุ่นมีอาอ๋อยด้วย
อ๋อค่ะเข้ามาสมทบค่ะเห็นอาหมอฟ้ารักค่ะเห็นอาหมอฟ้ารักแล้วยอมแพ้ค่ะ
อาอ๋อย ค่ะ อ้าวทำไมอะคะไม่ต้องยอมเข้ามาเลย
ไม่ไม่มีไม่ใช่ค่ะยอมแพ้ตั้งแต่ประวัติของอาหมอนะคะฟังแล้วชื่นชม
มาเยอะๆอบอุ่นดี <laughs> สุดยอดอ่ะ
อันนี้ต้องกราบแทบเท้าพ่อครู <laughs> พ่อครู
ก็ที่ค่ะ
เรื่องผู้เมื่อวานเนี้ยค่ะ
เป็นคนปั้นพ่อครูปั้นดินให้เป็นดาว
อ๋อ
<laughs> พ่อครู
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณ
บารมีสูงสูง
อืม อืม
พ่อครูเก่งมากเลย
ไม่หรอกค่ะอาหมอก็ต้องใจถึงด้วยแหละถ้าใจไม่ถึงก็มาไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ไม่รู้สิมันมีความรู้สึกยังไงไม่รู้กับพ่อครูอ่ะเห็นหน้าแล้ว รู้สึกว่าใช่อ่ะองค์นี้ใช่อย่างเงี้ยเออแล้วก็ติดตามมาตลอด <laughs> นะใช่ไหมใช่ไหมคุณว่าไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอ๋อย
รู้สึกกับพ่อครูยังไงล่ะคะ
แต่อ๋อยยังเว้นวรรคบ้าง
รู้สึกกับพ่อครู
มีมาตอนปีเท่าไหร่2627แล้วก็เว้นวรรคไปเว้นวรรคไปนานมากเลยค่ะกลับมา
อ๋อ
20 ปีมั้งคะกลับมาอีกทีนี่กลับมาอีกรอบหนึ่งค่ะ
โอ้ยแสดงว่าแน่จริงนี่หายไปตั้งนานยังมาได้เลย
แล้วก็ มันก็แน่ไม่ค่อยจริงอะ
อืม
<laughs> แน่
อ้าวเหรอ
แน่ไม่ จริงเพราะว่ายังมาก็ยังมาได้ไม่เต็มตัวเท่าไหร่ก็ยังต้อง อยู่ที่นี่ก็ไปไปมามาค่ะอาหมอค่ะ
อืม ยังต้องทำงานยังต้องรับผิดชอบใช่ไหม
โอ้ รับผิดชอบรับผิดชอบคุณสามีไงคะ
อ๋อใช่ใช่อืมนั่นสิเนาะอืม
ค่ะ ทำงานคือตอนนี้เกษียณแล้วค่ะก็ค่อยสบายหน่อย อือฮึ
ค่ะดีก็ได้มีโอกาสคุยกับพวกคุณ
รู้จักพ่อครูตั้งแต่ยังเป็นสาวๆจนเกษียณอายุแล้วคิดดูแล้วกันค่ะ
โอ้โอ้โห
กี่ปีแล้วอะอาอ๋อย
กี่ปีอ่ะ
ก็รวมรวมรวมเกือบเกือบ40มั้งคะ
โอ้
แต่แบบว่าเว้นวรรคไปนานนานมากนะคะเก็บหนังสือพ่อครูเก็บมาอยู่4-5เล่ม
อืม ถามนิดนึงถามนิดนึงอ๋อใครกิตคุณกิตติมาแหละค่ะเจริญธรรมค่ะถามนิดนึง
เก็บ มากๆค่ะ ค่ะว่า
ประทับใจอะไรพ่อครูถึงได้จำไม่ลืมเลือน20 ปีก็กลับมามีอะไรดี
โอ้
แบ่งปันหน่อย
พ่อ ครูมีดีเยอะค่ะเพราะว่าพ่อครูยืนหยัดยืนยัน
อืม
20 ปีที่หายไปเนี่ยก็คือพระที่แบบว่าดังๆยุคนั้นเนี่ย
อืมใช่ใช่เยอะเลย
เขาหายไปหมดแล้วเขาไปกันหมดแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
อ๋อใช
ตั้งแต่
่
ท่านยันตระแต่ตอนนี้ท่านก็กลับมาอีกนะก็ยังมีคนไปกลับไว้ไหว้ท่านยันตระท่านก็ไปแล้ว
อืม
พระนิกรก็ไปแล้ว
อืม โอ้โห
แล้ว มีใครอีกล่ะก็เขาก็ไปกันหมดแล้วมาเห็นโอ้พ่อครูนี่ท่านยังทำงานของท่านยังตรงแนวอยู่เลยและชอบมากก็คือที่ท่านยืนหยัดยืนยัน
อืม
เรื่องการกินมังสวิรัติอันนี้ถูกใจอะค่ะก็เลยคิดว่าพ่อครูเนี่ยของจริงแน่ไม่
อื ม ใช่ใช่อืมนะอืมอืม
ค่ะ ค่ะ ก็ยังดีใจที่ยังมีวาสนาได้กลับมาค่ะ
อนุโมทนา
อะไรยันตาเขาก็ยังกินมังสวิรัติอยู่ทุกวันนี้
ใช่เอออืมเอาไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่เขาก็แบบแปลกแปลกแปลกอะค่ะ มีเพื่อนที่เคยไปเรียนอเมริกาเขาบอกว่าตอนที่เขาไปอยู่อเมริกา
อืม
ท่านก็ไป แล้วเขาก็บอกว่าท่านไปเทศน์แล้วท่านก็พอเงยหน้าขึ้นไปทีไรท่านก็มองสบตาเขาอยู่เขาก็เลยเลิก
ใช่ อืม อ๋อเขาเป็นผู้หญิงผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิง
เขาบอกมอง เป็นผู้หญิงเขาก็ค่อนข้างสวยแล้วก็บอกว่าท่านเทศเขาก็ก้มหน้าพอเงยหน้าขึ้นไปทีไรท่านก็มองเขาเขาก็หลบ
อ๋อ อืม อ๋อ
<laughs> อีกทีหนึ่งก็อย่างนั้นก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าเขาอย่างเงี้ยไม่ใช่เขาต้องหลบเขาก็หลบอะ
อืม
อืม
ค่ะ
อืม เนาะ ของดีจริงต้องทนต่อการพิสูจน์นะของพ่อครูนะเออต่อไปคงมีคนมาเยอะแน่เลยพ่อครูเนาะ
ใช่ ใช่
อืม
มาเยอะก็เมื่อยดิ
อืม เยอะ
ก็พวกลูกๆนี่แหละพวกลูกๆต้องเก่งจะได้ทำช่วยพ่อครูไง
มีคน
พ่อครู พ่อครูต้องช่วยกลับมาก็ต้องมาช่วยนะ ต้องมาทำอะไรให้มัน มีฤทธิ์มีแรงขึ้นมาเออประทับใจท่านอะไรนะท่านดินไทยเมื่อวานที่ท่านบอกว่า เราต้องทำตนเป็นถาดทองคำนี่ให้ดังกลิก <laughs> ใช่ไหม
อ๋อ
เข้าสู่โลกุตระใช่ค่ะ
ได้ยินไหม ให้ดังกลิกพญานาคจะได้ตื่นช่วยพ่อครูบ้างพ่อครูอะคอเจ็บแล้ว
อ่าฮะ
อ่ะ
อ๋อ
เมื่อวานชอบจังเลยที่พ่อท่านอธิบายเรื่องพญานาคมีจริงหรือไม่จริงอ่ะ
อ๋อ
เออ
ค่ะ
เปรียบเทียบกับคำโกหกเงี้ยชัดเลย
อืม
ค่ะ
เออ
ค่ะเมื่อกี้ยังอ่านซ้ำอยู่คำที่พ่อครูบอกว่า
ค่ะ
ไม่งั้นก็ต้องบอกให้ญาติโยมบอกว่าซื้อถาดทองคำให้อาตมาหน่อยอาตมา
อะไร ไปได้เลยนะไปได้ เออจริง พ่อครูนี่มุกเยอะจริงนะพูดถึงว่านะ
จริงๆพ่อท่านน่ะชอบบอกว่าตัวเองพูดไม่เก่งเทศไม่เก่งเนาะแต่จริงๆโอ้อะ รู้สึกว่าเก่งสุดเลยอ่ะ <laughs> เทศจนเราแบบรู้สึกเห็นกิเลสอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ก็ขำขำด้วยนะขำนี่ใครขโมยกางเกงไปอะไรอะ
อ๋อ
พ่อครูมีคนถามว่าเอ๊ะนี่มันเป็นเพลงหรือเปล่ายายฟ้องฟ้าว่าพ่อครูพูดอะเพลงหรือเปล่า ยังมาถามเพลงไหมคะ
เพลง
เพลง
ก็นึกว่าพ่อครูมุกใครขโมยกางเกงไป
เพลงเป็นเพลงสุรพลธนวนิกแต่ง
สุดเจ็บปวด
อ๋อเหรอเดี๋ยวไปบอกกันฟ้องฟ้าเลย
เอาคนดูก็ได้ใน Google อะดูใน
YouTube ก็มี
เพลงอะไรคะเพลงอะไรคะ
ทุก ใครขโมยกางเกงไง
เพลงใครก็
อ๋อเหรออ๋อ
ชื่อเพลงนี้เลย
ตลกดี ต้อง หนาว่าพ่อครูมุกไม่ได้มีไม่ใช่เพลงใครขโมยกางเกงไปอ๋อ
มีสักร้องมีสัก ร้อง
นาครัตน์
แล้วฟ้องก็ถามอีกค่ะฟ้องฟ้าก็ถามอีกว่าเอ๊ะแล้วไอ้ใครขโมยกางเกงไปมันเกี่ยวอะไรกับธรรมะพ่อครูคะ
เจ็บปวด
<laughs> ที่พ่อครูยกเรื่องเพลงของคุณล้วนใช่ไหมที่ให้รางวัลพ่อครูแล้วว่าพ่อครูใช่ไหม เพราะว่ามันเกี่ยวกันตรงไหน
พูดถึงเพลงอันนู้นก็เลยมา โยงใยมาเรื่อย
อ๋อโยงเป็นการโยงใยต่อมา